สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับแต่ว่าคุณดำครับ
ขากินปลาทอดเล่นอยู่บัดเนี่ยค่ะ มื้อนี้จะส่งกันเลยสิพาพี่น้องค่ะ มาเฮ็ดแจ่วปลาทูหน่อยเถอะเนาะ แจ่วปลาทูแบบอร่อยอร่อยนะคะ ปิ้งปลาทู ปิ้งพริกปลาทู ปิ้งพริก ปิ้งกระเทียม ดูพี่น้อง หอมนี่ ปลาทูเขาซื้อจากเข่งเนี่ย
สอง
บ่เอาไปกินมื้ออื่นนำเนาะ คันเฮากินบ่หมดวันนี้ <laughs> ขายหน่อไม้จนหมดพี่น้อง บ่ได้กินดอกค่ะ ทีแรกกันซ่อมหน่อน้อยๆ ที่ว่าเห็นบ่ ไว้หั่นน่ะ หั่นละ ได้ขายจนหมดอีกคือเก่า เพิ่นโทรมาเอา มื้อหน้าไปหาปลาที่เพิ่นแบบอิหยังก็เพิ่นเอิ้นแบบออกงามๆ เนาะ
ปลาใหญ่ๆ ครับ
ปลาใหญ่ๆ เนาะ งามๆ ขุดเอาเยอะ
เทียดีปะ
เทียงามแล้วคันปิ้งได้ ขุดเอามาขายพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้ขายดีดี หน่อไม้สดก็ขายดี มื้อนี้มันอันนอนบ่ปานใดซื่อๆ สดก็ได้ขาย 40 อยู่ ปกติขาย 50 ได้อยู่ช่วง คันต้มก็ 70 80 จ้า เฮาก็ต้องเบิ่งหน่อไม้เฮานำนี้ว่าหน่อไม้บ่แม่นราคามาตรฐานเก่าเด้ มื้อหน่องามมันก็โอเค หอมนี่พอแล้วไปเนี่ยเธอ
พอแล้วครับ
บ่ต้องใส่ปลาทูนี่ คือแซ่บสุดๆ เลยนี่
เอาไว้คุย เอาไว้คุยไปตั้งแรกเลย
ปลาทูเฮาหลายนี่นะ
โอ้
สอง แจ่วแห้งนะค่ะ เป็นแจ่วแห้งพี่น้อง แจ่วที่ใส่มะนาวแซ่บๆ นั่นล่ะ ตาย ปลาทูเข่งหนึ่งนะ มันขายอยู่คลองถม 40 บาท <coughs> ปลาทูเข่งโตนะคะ รู้สี่ครั้งหนึ่ง <coughs> เฮ็ดคือป่น แต่ว่ามื้อนี้สาวเสริมบ่ได้ป่น สาวเสริมเฮ็ดแจ่วค่ะ แจ่วแห้ง
ลงไป
ใส่ลงไปกันเบิดหนึ่ง นัวหลับไม่ต้องใส่อย่างไร
ปลาทูนัวนะครับ
ทูนัวตัวครับ ขาดไปเลยคือเก่าเนาะ ประมาณเขาจะใส่มะนาวลงไปอีก แจ่วปลาทูนี่สาวเสริมสิใส่บักนาวแล้วค่ะ ใส่ลูกหนึ่งก็พอละ มือน้ำปักมัน
น้ำขุ่นปะ
แซ่บหมด แซ่บเลย มา หอมลงไปกับตำใส่นำกันรสหอม หอมป้อมเด้อค่ะ สาวเสริมมักใส่แบบนั่น ที่ใส่หอมบั่วไปนำอีกหน่อยนึง ต้นหอมน้อยหนึ่ง
แซ่บไปเถอะ
แซ่บอยู่แล้วล่ะข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็แซ่บลวกผักบัดนี้มื้อนี้สาวเฉิ่มแห้งลวกผักไปจะแซ่บค่ะมีนอข่ามียาเอาให้แล้วก็กะหล่ำหวานผักกาดขาว มักเผ็ดก็นี่ก็ค่อยกัดบักพริกเอาค่ะเพิ่นสิกินนำเฮาบ่ได้ อยากให้พี่น้องมาจำนำ
สีมังสีมังแซ่บไป
สีมดูเถอะ พี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อ อยากให้ซีมนำ นี่เขาจะกินคู่กับอันนี้มันนะค่ะพี่น้องเบิ้ง นอคาเนาะ อันนี้นอคา อันนี้กะหล่ำ แล้วกับผักกาดขาว ทอดปลาแห้งแกงขี้เหล็กค่ะมายังบ่พอ ซื้อตำบักหุ่งไปเผ็ดมาอีกค่ะขาดบ่ได้อยากให้พี่ลูกเกดตำให้ไปขายน้ำใหม่แล้วน่ะ
มาครับ
มาเด้อ มาบัดนี้พี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะ เนี่ยเราสมอยากเนาะค่ะ
นี่ครับ
นี่ยาว่าฝนตกมาบัดนี้แหละแห้งสิไหล ถ้าไปปอบรถสั่น ลืมบอกแล้วว่าขยายไว้เนาะบัมเนาะ ขยายออกจากคอกหัวนะให้เห็นปะค่าแดง
โอ้ขานั่นมา
แบบนี้ ปลาแห้ง แบบนี้ เดี๋ยวจะมีแบบ
นั่น
เชื่อผมไหมเนาะ เขาจะมาหมด แซ่บแห้ง ยอด ยอดมาแล้ว อ้วนมาอ้วนบ่รู้มือ มือค่อยลดบ่
ครับมันเขา ไม่กินครับ
เอาครับ หัวข้าอ่อน เมนูนี้เกิดขึ้นย้อนข่าเนาะเขาว่าบ่ แบบไม่เลยค่ะ ไม่แน่ว่าได้หน่อไม้ หน่อไม้ต้มเหมือนเนาะเขาว่าบ่
เข้ากันแล้ว
ไม่ใช่เนื้อปลาทู ปลากับแซ่บแซ่บ ต้องมา เวลา รายการมันไปสัมภาษณ์ คนปลูกข่าซุมื้อ ขายบ่ทันเนาะเอ้ยบ่แม่น เรื่องหยังก็ ข่าปงบ่ทันน่ะนะ เพิ่นกินนี่ มื้อหน้าเนี่ยจะลองซื้อมาเฮ็ดกินอยู่ ตำหยังก็บ่
ตำข่า
แจ่วข่า แจ่วหน่อข่า แกงขี้เหล็กก็แซ่บกันละ ตำมูสิกินตอนท้าย มื้อนี้ แซ่บค่ากับนี่ พอๆไปเลย
ครับบ่
หน่อข่านี่อย่าว่าแต่ลวก ดิบสาวเฉิ่มก็มัก กินสด กินสดก็แซ่บ แซ่บ
พี่ได้ดิ
เสียอย่างเดียวเท่านั้น ลวกกะหล่ำเละๆเลย
หืม
ลวกอ่อนก็
โอ้
กะหล่ำ
เรียกว่าอีก
ได้กับพอดีเลยล่ะ เอาไปอุ่นเนาะ จังหวะประมาณลวกผัก ลวกสักอย่างก็แซ่บ ครอบครัวบ้านสาวเฉิ่ม ใส่เกลือ ใส่ชูรสนิดหน่อย ใส่น้ำตาลเพิ่นเด้อค่ะ ลวกผักนะ พี่น้อง ปลาทอดก่อนแล้วกินได้เป็นตัว มื้อนี้แอบไปจับเบิ่งเห็ดก็ยังบ่มีจักดอก
บ่มีเอาเจือ
เห็ดเผิ้งก็บ่มี เห็ดขมก็ยังบ่มี หรือว่าฝนสิบ่พอขึ้นรอบที่แล้วนะ นอกคาหน่อย หอมหอมนะพี่น้อง บ่ได้หยกหยกย้วนคือจังคาไงเนี่ย แต่ว่ารสชาติน่ะหอม ข่าน้อยน่ะหอม
อืมแซ่บ
อยากยังแหงตำหุ่ง มันไม่ได้แก้ว นี่ก่อน แก้วปลาทูกับนอกคาล่ะ หรือมาตำหุ่งมัน
เสียบแมงครับ ขอกันมืด
เจ้ากระดาษ
ลวกผักตุ๋ยเข้าไปแซ่บ
อยู่ตลาดกับบางมื้อ เขาเป็นอย่างงามงาม
เนี่ย
เนี่ย
ราคาอะไร
ตำหุ่งพี่ลูกเกดแห้งแซ่บมื้อ แซ่บ
ฝนตกบ่ตกไปเคลื่อนเนาะ
ปูตื้อลือ แล้วว่ากล้าใส่ลูกค้า สะเสริมบอกแล้วเอานั่นมาใส่ของสะเสริม
อย่าง
อ๋อ เคยได้กินปูปะ
ได้อยู่
ฮอดกับบ่ได้แม่เหม็น
มักเลย แซ่บ
เขาจะเสริมกันได้หัวดำมานะ
ยังตึงกว่านี้
คือว่าล่ะ ตำขายตำส้มล้วนเนี่ย บางอย่างก็นึกอย่านึกถึง อย่านึกถึงรถตะรถเจ้าของนะ คือลูกค้ามาสั่งเนี่ย ผู้ลางคนเอาเค็มผู้ลางคนเอาจาง ผู้ลางคนเปรี้ยวหวาน
อีแม่ครับ เป็นไง แซ่บเสีย
ครับ
มักเนาะ
มันเหมือน ใส่ตู้เย็นมากินกัน
โอ้แซ่บแม่ครับ
มาเทื่อมื้ออื่นยังกินอย่างเมนูนี้อยู่พี่น้องมึงนู่น ครบเซตเลย ถ้าเป็นคือมื้อนี้เนี่ยอัดกับพี่น้องเนี่ยเป็นประมาณ30นาทีบ่เลยเนี่ยค่ะยังอยากอีกอยู่เนี่ยเบื้องหลังพี่น้องว่าเสริมสิยุทธซะบ่เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจและก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องนะคะ ลุย